น้ำคุณวานปลาขาวครับผม ปลาขาวปลาขาว สวัสดีครับผมพี่น้อง เปิดคลิปนี่อยู่เรื่องไงครับ เรื่องบ้านหนองไหล จอบปลา กำลังจอบปลาอยู่ครับ จอบปลาตองกาย ปลาตองกายอยู่นี่ครับผม ว่อนอยู่ไกลๆฟังเลยครับผมพี่น้อง หันไปว่อนอยู่ทางนอกตัวบางไงเอาแพร่ยับออกไป ผัดมาบ่อนอยู่ในฟังยับแพร่มาอีก ปลาตองกายไงครับ ปลาตองกายหลาย ทั้งปุ่นกับว่านแหเด้อครับผมพี่น้องอยู่ฟังคือกัน น้ำไหลๆฮะ โอ้นหุ่นครับผม ปลาขาวมันเขาฟัง กลางด่างมันถือบ่ ปลาสั้นนี่มันถือจักเส้นนะ
เจ้าเพิ่นมากางก็บ่ถือเลย
สิบสองเส้นสิบสองเส้นค่าบ่ สิบสี่เส้นเนาะ สิบสี่เส้นที่สวมหัวมันพอดี ถือยากอยู่นะปลากายมันฉลาด เวลากลางคืนมีคนว่านแหซุ่มบ่
บ่มีครับ บ่มีเรือลงมา จั่งใดบุ บ่ค่อยบ่บ่มีเลยล่ะอยู่นี่ ช่วงน้ำขุ่นมานี่บ่มีคนเอาเรือลงมา
น้ำคุณคือว่าหรอว่าน้ำคุณก็เจ้าก็หยุดไว้ก่อน
ตักข้างฝั่ง
แม่มันเขามาแล้วมันเขามาแล้วมันเขาเทียงแล้ว เห็นไพ่มันอยู่บังหัน ไพ่ซอแซ่ซอแซ่ซอแซ่ขึ้นนั่นนั่นไพ่ไปหุ่นน่ะนั่นนั่นมาหอดพี่แล้ว มาหอดพี่แล้ว เนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันบ่นี่ นี่นี่เห็นบ่ไพ่มาแต่ผุนเด้ มาหอดพี่แล้ว เอาแม่มองเก่าเลย โอ้ยนี่มาพี่ซ้ำมาพี่ ถึง ถึง
ท่านบ่เอา
ท่าน ท่าน ไฟมันมาพี่เมีย
แม่นปลามาทางที่
มันยันน้ำไปพุ่นเมีย
สิอยู่ให้บ่
ท่านท่านท่าน โอ้ขึ้นหมองเก่าเลย มันคนละตัวกับตัวหุ่นเนาะนั่น
เอา เอาเอา
อุ้ย อุ้ยไผ่ไหม
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
เอาแม่เอาแม่เอาตัวนั้นนำ อุ้ยมันโมเมนต์ตัวมันคนละตัวเด้
ว่าเทียน ห่างแหขึ้นมาตึกอยู่ไหม
โมเมนต์โมเมนต์ตัววอนดอกนี่
โอ้ยว่ามันตัวผมออกไปถามมันอยู่ข้างนอกข้างนอก
เอาวานวานวานไว้วานไว้
โอ้ยไปแล้ว
ผมว่ามันมันโมเมนต์ตัววอนนี่นี่ ตัววอนมัน ตัวนี้ผมว่าไพ่มันขึ้นมาหอดปีแม่มันเป็นไฟแซวแซนี่มันบึ้มเต้นหนีไปหันไหม
ว่าตัวอันตัวที่ผมออกไปจอบอยู่นี่
ตัวนี้คือสิบ่แม่นปลาตองดอกนี่ น้ำจนขุ่นขึ้นมาเนาะ โอ้ยมันคักแท้
ไปแล้ว เมื่อไรกินดอกไปแล้ว
เนี่ยนี่หมดได้แม่นบ่
ไปทาง
โอ้ยไผ่กับไผ่แห้งเนาะ
เวลามันปีนแห
<laughs> ขันแม่นผมอยู่ผู้เดียวผมประกล้าศลงเนี่ยนี่มัน <laughs> อย่าแม่นแนวอื่นไหม มันก็ไผ่แห้งโพดเนาะ ไผ่จนน้ำขุ่นอันนี้ขึ้นมาแม่นานมันดำขึ้นมาเลยไหม ลงมุดแม่
จมลงไปสั่นพุ่ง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 ที่จมลงไปสั่น พุ่งหน่อยผมว่า
โอ้ยปลาแต่นี่มันมันยังอยู่บ่
มันบ่เลิกปานใดครับ
โอ้ยก็แม่นแหห่างสิอยู่ดินี่ คือสิบ่หมุนดอกเนาะแนวนี้เนาะ โอ้ยไผ่แหม แต่มันคนซ้ำคนซ้ำคนเฮ็ดเนาะ
มันคนลงน้ำมาเลย
อือ นี่ยังยังอยู่นี่ไผ่อยู่นี่นี่ในแหเลยนี่ นี่นี่มันเข้ามาพี่แล้วนี่ แต่ว่าผมว่ามันไผ่เป็นผุนเนาะ
แหนออกมาพี่
แต่ว่ามันมันก็สุดแหเจ้าผู้ดีเลยล่ะ ผู้ปานนันติน้ำ อันนั้นไผ่หัวนั่นน่ะ กลับมาบ่ จิกตีนก่อนเนี่ย
นี่ดิ นี่พี่แหอยู่
โอ้ยถึกถึกถึก สุดหันตีแห
ครับ
โอ้ยมันออกแล้วสารมันหอดพุ่นแล้ว
ไปแล้วมันออกแล้วมันได้ตึกหลัดนึงบ่ทันมันดอกตัวนั้นก็ดี แหพื้นนั่นก็สิบ่ทันดอก
โอ้
มึงก่อน หามันคนละตัว คือว่าตัวใหญ่ๆตัวที่มันบ่อนที่ผมบอกไปจอบบนนี้มันบ่อนมันออกมา
ผมว่ามันคนละตัว ตัวมันว่อนอยู่นี่นี่ตอนตอนตอนเนี่ยมันมันว่อนเนี่ย ผมว่าตัวตัวนี้ผมว่าไผ่ป่าผมหูจักอยู่ไผ่ป่ามันมาแหมมันเป็นซอแซ่ซอแซ่ซอแซ่มาหอดนี่แม่นี่แม่ มาหอดหมองนี้นี่ ผมว่าบ่แม่นปลาตองดอก ตัวตัวตัวมันออกไปเห็นไหม
อืม
มันคือสิอันนั้นแห้งแท้ปลาตองบ่เป็นแบบนี้นะ มันบ่ไผ่ อันนี้แบบนี้แหม อันนี้มันบึ้มไปเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดคือคนบูออกไปนี่ แม่นสบายบ่ คันแม่นแหห่างอยู่เด้มึงหั่น แหห่างลูกหนักๆเนี่ย
นั่นเราบ่บอกเลย ตัวขี้ไล่ก็ซอแซ่ซอแซ่ตั้งทาก่อนเนี่ย
อันนี้มันซอแซอยู่นี่
ฮอดบ่ได้ห่างแหรัดซ้ำนะ
เนาะ
ว่าสิตึกอีกจักผืนอยู่ดิ
มันบึ้มไปเลยเนาะ
มันละไปเลยมันปีนออกมาเลย
โอ้เสียดายเด้ว่ะ เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน <laughs> ผมว่าแล้วผมว่าตัวมีปลาใหญ่เพราะว่ามันมันซอแซซอแซซอแซแหมไผ่มันสิอันนั้นแหมมันขยับขยับไปเรื่อยแหม
ว่าสิพวก อืม
ไผ่ป่า
ไปแล้ว
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
มาท่านแล้ว
โอ้ยบ่อนง่ายบ่นี่มันนี่ อยู่นี่มันไผ่หยังหั่น แหแหสุดหั่นบ่
นี่ชุดน้ำผมอยู่ ออกไปแล้ว
โอ้ย สามารถหยอกปลาเนาะ
ทำไมอยู่
<laughs> เห็นฮะ เห็นเป็นบุญตาเนี่ยใครเนาะ โอ้สิใหญ่อยู่ สิบ่เพิ่นสิบพุ่นบ่เนาะ สิบบวกพุ่นบ่จัก ส่งแห้งปานนี้
นั่นล่ะตัวมันนั่นผมออกไปจอบมันอยู่
แม่นบ่
ผมออกไปเอาแค่ออกไปนั่นแหละจอบตัวนี้ละ
มันแม่นปลาตองบ่
ยังไง
ฮะ ผมว่ามันปลาแนวอื่นว่ะ
นี่ก็ให้ตัวอะไร
จะแม่นแนวอื่นนี่นี่
อืม
แห้งปานนี้
สบายลง
สวายเป็นแบบนี้อยู่บ่
แล้ว
มันมีไปสวมนวลจันทร์บ่
ก็มีอยู่ครับ
หรือ
น้ำน้ำอยู่
หรือปลาอันนั้นสะโดบ่ สะโดปลานั่นไหม
โอ้ขันโดบ่บ่บ่ออกจังซี่ขันโดนี่บูเลยอีกเลย
ฉีกเลยติ
พวกจันโดดให้เห็นความพุ่นล่ะออกแง่ใด
โอ้
แง่โดดให้เบิ่งเลย
แสดงว่าบ่แม่น อันนี้เพิ่นส่งๆสิหมุนขี้ตมเนาะ มุด
อันนี้มุด
เพราะว่าไอ้อัน ขี้ตมดำๆมันขึ้นมาเลยแหม
มุดลอดพื้นเลยเลย ดัดพื้นออกเลย
โอ้ มันสิหมุนไปเลยนะ
หมุนไปเลย
โอ้เสียดายแท้วะ <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆฝั่งเลยเนาะ
เห็นกับนี่นะ เราบ่อันซอแซ่ซอแซ่ให้ตั้งหลักจักเม็ดมา แล้วทีแรกก็ไฟจอดจอดเออสิออกฟองนี่เด้อว่าซั่นก็พอได้ห่างแหละ
เนาะ พอได้แหซ้อนเนี่ยเนาะ <laughs>
อันนี้ว่าให้ตั้งหลักอยู่พวก
วึมไปเลยเออ
แค่เขามาถ้าได้จับหดแหยังได้ไปอาดละ
แง่หน่อยแง่ที
นี่เดี๋ยวเราฟังเป็น งาไม่หลาย
โอ้เสียดายแต่ว่า
ของมันออกได้
ตอนนั้นกับว่านบ่ทันคือกันนั่น ตกใจมันไปไกลแล้ว เขา
ไปเร็วเนาะ
เขาในป่าหญ้าผมบ่จัก ไฟโจกผมบ่จัก
ยังอีกละ
ตกใจเด้ เขามาง่ายบ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ตกใจแล้ว
ผมว่ามันคุ้มซะแล้ว
มันมันสิหลายโตอยู่ผมว่า
ว่าอันออกแหจนสิ้นไหม
แม่นบ่
ไปมากคือกันเลยจับสายบันไดมาบึ้มไปเลย
ตัวนี้นะ
แม่เขาเจ้ามาตึกซื้อนั่นกัน
ถือ
ทาง
เอาบ่ได้คือเอาติ โอ้แสดงว่าเพิ่นบ่หนีจากนี้นี่
มวยได้ตึกห้าวตึกลงไปมันจับสายบันไดแล้วมันออกเลย
<laughs>
มันที่ลึงเหรอผมว่า
มันเก่งอะเนาะ
จักละเท่าไร
ออกไปจ้อยบ่ทันซ้ำ ปลาขาวก็บ่มีเนาะ ปลาขาวปลากระเงี้ยง ปลากาก็บ่มี น้ำขุ่นมันไปใส่เบิด ผลพ่อตาผลแล้วเอาอยู่ผู้เดียว
ไม่พูดละ อืม
จมเลยติ
ความมันจุก
บ่ถือว่าพ่อตาน่ะผลเล่าใหญ่หรอก โอ้น้ำเลิกอยู่ น้ำเลิกอยู่เด้อครับ โอ้นะ ปลาใหญ่ออกแห ว่าน้ำก็บ่ทัน ปลายังบ่นี่หมุนแห้งปาน บ่ทันเลยเนาะ ไม่ทันเลย โอ้เสียดายเด้เนาะ
ไม่ทัน
ปลาใหญ่ นี่อยู่ใกล้ฟังนี่แหม่ เฮาคือจังย่างไว้บังหัน
ยังวะ
มองเก่าเลยนี่
ย่างไปให้ตื่นบ่ตื่น ไหนเนาะ
<laughs> ใกล้ๆฟังเลยแหม่เอ้า ปลาตัวนี้ก็เป็นจังซี่
ปลากี่ตัว
แม่นบ่ บ่ตัวน่ะ
มันก็ตัวดอกปลามันบ่อนน่ะแต่ว่าตัวว่ามันบ่อนมันหัก บ่อนเรามันสิไปไสเอา ผมว่าหนองผีเลยเด้
โอ้ยบ่แม่นหรอก <laughs> อยู่หม้องเก่านี่ล่ะนี่
เดี๋ยวแต่เบิ่งมันซอแซซอแซก่อน
แม่นแม่นถ้าเบิ่งซอแซ่ซอแซ่เอา โอ้ยย่างไปบังหันแม่นี่แม่ กะว่อนหม้องเก่าเลยนี่ โอ้ย อยู่ใกล้ๆนี่เด้อครับผมพี่น้องนี่อยู่ใกล้ๆนี่ ปลาตัวนี้ แต่ว่าโตโตนั่นโตที่มันหมุนออกแหนั่นบ่แม่นตัวนี้หรอก มันที่โตนั่นโตตัวผมว่าน่ะเห็นบ่มันเป็นไผ่ซอแซ่ซอแซ่ซอแซ่ไปอะ มันไปหยุดสู่หั่นน่ะ ไปว่าอันจะมันสิถูกแหหรือมันตื่นบ่จัก
คือมันนั่นลูกแหตกถือมัน
เนาะมันตื่นเนาะ
เออตื่น
ผมว่านั่นน่ะ มันมันบ่กลัวมันแหม มันได้หมุนออกไปเลย
มันได้ยินเสียงแหมันสิแล่นขึ้น แต่บัดนี้ลูกแหมันฮอดแล้วมาด่าแหซะเลย
เออเพิ่นก็เลยกลับเป็นสันเนาะ
ใหญ่บักอย่างใหญ่เลย
คนละตัวกับตัวนี้นี่ อ้าว โอ้ยลม คันบ่ลมสิไคอยู่นี่ ลมคันเฮาอยู่เหนือลมก็บ่เป็นหยัง จะหาหอยบ่ มาจะหาหอยบ่ ได้บ่
หาหอยเอ็ดเป็ด
หาหอยให้เป็ด
เออ
ป้าโถ หอยเชอรี่
หอยเชอรี่หอยจูบน้อย
หอยเชอรี่หอยน้อย
เอาไปทุบให้มันบ่เนี่ย
ไปทุบ
เอาไปให้มาซุปนี้ก็ยังทุบให้
โอ้
กินหอดเปียกหมดแล้ว
อะไรกับไปทุบ
ห้วย กินหอดเปียกเลยโอ้ได้หลายเด้อครับผม หอยเชอรี่ เอาไปให้เป็ดว่าสันไปทุบทุบ เป็ดนี่ไฟถาดมันแห้งครับผมกินย่อยสามารถย่อยเปลือกหอยได้ กินหดเปียกว่าสัน <laughs> โอ้ ทุนอาหารไปอีก หอยเชอรี่ เดี๋ยวผมสิเบิงซอย ไผ่ปลาผมเบิงผมหูจักอยู่ มันซอแซ่ซอแซ่ซอแซ่ไผ่ปลาใหญ่ หืม เดี๋ยว เอา
ทำไมกันนะ
เอาเฮียถามบ่
แน่หน่อย อย่าพาวเด้ออย่าพาวเด้ออย่าพาวอย่าพาวไปแล้ว
อย่าเฝ้าติ เตรียมเหียก่อนติ <laughs> บ่หันบ่หันเตรียมเหียบ่ทันเลย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าติ นั่นนั่นไพ่เราไพ่เรา ไพ่หยังไพ่ลูกแหวเนี่ยน่ะ
นี่ก็ไฟบอกไว้ เอาเพิ่นอยู่รอนี่
นั่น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 ไพ่มาทั้งพี่แล้ว ไพ่ได้นั่นน่ะ
นี่อ่ะ
เนี่ย
ได้บ่
ได้แล้ว
ต้องอยู่สิ
เต็มเต็มเลยเหรอนะ เต็มเต็มเลย มันไพ่หยังหั่นเด้ไพ่แนวนี่ ไพ่คือปลานิ่นหมุนตมนี่
น้องข้ามเพิ่นถือกล้องบึ้มบึ้มขึ้นเบิ่งดูแหสองผืนอย่าอย่าฉีกกับพ่อ
<laughs>
ไม่ต้องฉีกแห
อย่าสีอีกติ <laughs> เดี๋ยวสิไปรี่เบิ่งตัวนั้นอยู่ นั่นเห็นบ่ตอนไพ่บึ้มตอนนั้นมันฝนล่มเนาะ
ร่มแห้งครับ
ล่มแห้งโพด คัน น้ำเงียบๆคือจังซี่โอ้ยคักเด้อ มีดขึ้นท่อกำปั้นเนี่ย <laughs> เป็นตาย้านเนาะ
เอ้ย
มาผู้เดียวบ่กล้าได้แนวนี้
เปียกยามมื้อคืนนี่จักสิว่าจั่งใดล่ะ
<laughs> เอาไม้มาเท้า <laughs> บ่กล้าเลยเนาะ มันก็ไผ่ใหญ่หายเนาะ ใหญ่บุ่มบ่อมบุ่มบ่อมหมดคือคนหมุนไปนี่
มันคนยางคาเนาะ
เนาะบ้านที่สิบสิบบวกกินแล้ว งัว งัวลงกินน้ำแล้วฟังเพิ่น เขาเจ้าปล่อยควายฝูงไว้เนาะ มีควายฝูงเลยครับผมบ้านนี้ สองฝูงบ่
ทีนี้มันหันรถที่นี่ มันมาเลี้ยงมันเว้น
เขาเจ้าปล่อยไปซ้ำนี่สามโมงสี่โมง
แล้วก็ทีนี้ออกมาจากในบ้านอีกบึงนึงขึ้นมา
อยู่ในบ้านก็มีบ่
ออกมา ออกมานำกันแล้วก็ง่วนี่เงี้ยนอยู่รอกันแล้วก็ง่ว
อ๋อเดี๋ยวก็ออกมาแล้วสัน สองฝูงอยู่พุ่น อยู่ท้ายหนองพุ่น
แม่นครับ
ฝูอันฝูงหนึ่ง
สองสามหมุนรู้ว่ามันสามสี่ออกมาจากในบ้านคือกันเด้
ฝูงหนึ่ง
มีอยู่สองคอกอยู่หัน
คอกใหญ่คอกหนึ่งมันควายใหญ่บ่แม่นบ่
ครับคอกหนึ่งมันอยู่ในบ้านคนไล่ออกมาเอา
อันมันเป็นควายใหญ่แหมควายแบบมีตัวโตงามแหม
แม่นสวยงามเพิ่น
ควายงาม คอกหนึ่ง มันแต่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกคนนี้ ท่วมหัวคน คือมีแต่ละวันนี้
เริ่มแล้ว เริ่มหนหวยแล้ว
แม่นบ่
เอาปอดมัน
คันคันตอนที่แรกเนาะ คันได้สอนจังซี่เนาะ โอ้ยคักๆเลยล่ะ
มันซอแซ่ซอแซ่เห็นยังสี่มันได้ตั้งหลักอยู่นี่ซอแซ่ซอแซ่
คือคือตอนมหันเนาะ พอได้สอน
นี่ยัง บึ้มไปเลยวันนี้
บุ่มที่เดียวหันที่ ทั้งตกแต่เพ้อทั้งย่านกับมัน <laughs> เป็นหยังกันนี่
รุ่นอยู่แล้ว
ฮะ
รุ่นอยู่แล้ว ออกไปแห้งให้เนาะ
มันก็แห้งหายเนาะ มี ไผ่เพิ่นทอกำปั้นนี่บุ่มบ่มบุ่มบ่มบุ่มบ่มขึ้นมาคือคนบูไปนี่ ตกแต่เพ้อตัวคนก็ได้
รุ่นคือกันแล้ว
อันนี้ก็
เฮ็ดหยังบ่ถือคือกัน
อันนี้ก็ แจ๊กมันกดตายบ่ตาย ตกตกแต่เพ้อ บ่ได้กดหัดกล้องถ่ายบ่จัก
มีไฟอยู่นี่อยู่นะแหม ก่อน
ตัวนี้มันคืออยู่นี่ตอนนั้นมันไผ่อยู่นี่ อยู่ช่วง มันสิอยู่อ้าวนี่ล่ะปลาทุ่มนี่สองสามตัวนี่ ซ่อนแหอยู่นี่
ซ่อนแหติ
<laughs> ซ่อนแหแล้ว
ซ่อนแหปลาใหญ่
ปลาใหญ่นั่นออกไปแล้ว
แล้ว
อยู่ใกล้ๆฝั่งนี่
ไหลใส่เขาไปเสียน้ำ
จักไงว่าไงจนเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย ว่าลงก็จังไดเนาะ คือคนอันบูน้ำนี่แหมบู ไปไผ่ เม็ดทอกำปั้นนี่ขึ้นมา มันแม่นปลาหรือแม่นหยัง
ปลาละปลาใหญ่
จะเฮ็ดหยังบ่ถูก <laughs> สิจับเหียซ้อนก็บ่ทันเลย <laughs> ตกแต่เพื่อ มันบ่ให้สัญญาณเนาะ
เรามักไว้ละตุน
เห็นมันไผ่ว่าน่ะไผ่แล้วก็เลยซ่อนไว้ มักไว้นี่
กดกอดดิ
แม่นบ่
ห้าวขึ้นน่ะห้าว
กอด
แต่ตอนมันไผ่น่ะมันคือปลานิ่นเนาะ
อยู่ในหันละ
ห้าว เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะพ่อใส่ตรงนี้ไง้
โอ ยมันถือจำว่าบู
มันสิได้จังไดกับปลาเฮามันก็ต้องเป็นปลาเฮา
ไปใหญ่มั้ย ไปใหญ่มาขึ้นมาไปใหญ่ไหม ไปแล้วท่าเอ้ยตัวใหญ่นั่น
ใส่ปลาซิวคนใส่หรือบ่ ฟังโคตร
ท่านในแม่เนาะตัวนี้เนาะ มันกับไผ่ผมว่ามันคือไผ่ปลานิ่นแต่มีปลานิ่นบ่
ว่าท่านว่าไปใส่ดอกอยู่ในหันละ
ถ้าเป็นปลานิ่นมันก็อยู่ในหันละ
เอาขึ้นมาเบิ่งเราสิบอกปลาหยัง
เออเออโอ้ย
นี่หยัง
ไปแล้ว
ปลากดบ่
ให้ละ
นั่นนั่น
ปลานิ่น
มันเข้าแล้วห้าวโลด
ปะตอง
ปลาตองบ่
ปะตองปะตองปะตอง
ตัวนั้นแม่นบ่
ตัวมันบอลมันอยู่แล้ว
โอ้ยซ้ำนั่นก็บ่ สองสาม โลพุ่นบ่ ไผ่นั่นแหละตัวตัวนั้นมันก็สิไผ่ซ้ำนั่นล่ะแต่ว่าตัวก่อนมันบ่แม่น
โมแมน
ไผ่ใหญ่ปานนี้โอ้ ผมมาผู้เดียวผมบ่บ่กล้าลงในแนว
สิเป็นก่อนสิ
<laughs> หาไม้มาหมิ่นเอา
มาใส่ด่างปลาซิวเพิ่นหวงบ่
บ่หวงมันเป็นแม่น้ำ มาเลยเอาหยังมาใส่กับใส่โลด
มีแพ้ใส่ด่างปลาซิวยามมื้อแลง
ได้
มีบ่เสด็จเขาเจ้ามาใส่มันถือบ่พ่อ
ก็ยังบ่เห็นคนใส่ปลาซิวเนาะ
มันปลาขับของหลายเขาเจ้าเลยบ่ค่อยใส่
เอา
ว่าขับของมันหลายไหม
ปลาขับของมันหลาย
ใหญ่บ่ครอบครองมัน
ใหญ่
ทางสองห้า เขาเจ้ามาใส่
ด่างสองเส้นนี่ล่ะ
สองเส้นสองเส้นหา
เนี่ยให้จะสอง
เอารวด กวาดมาโลด
คือว่าไปทางอันอันนั้นทางบ้านหัวดงแหม เห็นบ่ อยู่แล้วบ่
ทางบ้านหัวดงทางใดพ่อ
เข้าไปมันเป็นบึงปลาปลาบ้านหัวดงแหม มันเป็นบึงบักใหญ่เลยหั่น ปลาซิวปลามันมีทุกปลาหรอวะ อยู่เด้อเด้อครับผมพี่น้องเนี่ยนี่
บ้านเขาเจ้าหวง
บ่หวงบ่หวงครับ ซิดเบ็ดซิดอะไรเนี่ยมันเป็นบึงบักใหญ่บึง สองพัน กว่าไร่พุ่น มีปลาบัวปลาอันนี้
มาดงนี่แล้ว
บ้านหัวดงเขาไปทางไอ้ หมองอบต.พุ่นนั่นนั่น
น่า
เออกัดมือ
นั่น
กัดมือ
บ่กล้ากัดขาดดอก กัดแต่บ่ได้ก็พอ
แสดงว่าแหดีแหดี
เห็นว่า นี่ละตัวนี้มันว่อนอยู่นี่สามโลประมาณนี้ละ แต่ว่าตัวออกไปนั่นบ่แม่น อันนั้นก็สิแม่น
อยู่ใน
ผม
เออเออเออ
ถุงมี อยู่ในถุงมีอีกบ่ล่ะในถุง
ผมว่ามันเขียพุ่นเด้อตอน
ว่าตัวใหญ่ปานใดดอก
สองโลอยู่โลกว่าอยู่เนาะ
ถ้ามันยิงอ่ะมายิงนะเอาปืนยิงนะปืนผายิงพอดีเลย
สอง
สองอยู่เนาะ
สองนี่เหรอ มันคือเป็นจังซี่
ปะตองกายจ้ะมันเป็นที่ละปะ
เป็นค่อมๆติ
บ่
ตองกาย
หนังค่อมบ่ มัน
มันหลังค่อมคือว่า
มันไข่ไหม
หางมันต้อง มันต้องใหญ่สมส่วนเด้อันนี้มันใหญ่แต่
ละ
ใหญ่ตัวกลางติ
ใหญ่แต่แถวนี้
อืมนั่นละปะตองกาย
มันต้อง
เว้ย
ตัวนี้มันเป็นตัวแม่
แถวนี้มันอยากลงไงแถวนี้มันอยากลง
ตัวตัวนี้มันเป็นตัวแม่ นึกควายเหยียบมันตัวตัวน้อยๆ
ก็คือคนนี่ล่ะผู้สูงผู้ต่ำ
เนี่ยนี่
<laughs> ลายหางกับวันนั้นติหรืออีกสายพันธุ์หนึ่งบ่
ปะตองไก่
เออปอตองกายอยู่
เนาะ แต่ว่าจุดหางมันบ่เป็นสีนี้เนาะตัวนั้นเนาะ
มันอันนั้นมัน
เบื้องหางมันโค้งไหม
คือน้อยกว่าน่ะ
เออแม่นรถเพื่อเหล็กเหยียบมัน
เบื้องหางมันโค้งเออ
อืมเอาครับ
ของพ่อว่าเหรียญอยู่ได้ละมันมีไปเบิดอยู่นั่น
จะได้จักตัวเลยตัวเดียว
ผมก็ได้นี่
แหจะเส้นนี่
แหสองหา
ปลาเขาจังไดก็แทน
ว่อนว่อน <laughs> สองเทื่อสามเทื่อนี่เนาะ
โอ้บ่อนมันมันบ่อนมัน
ว่อนแต่หม่องเก่า
หางแล้วเบิ่งเปียงบ่อนแล้วหมองเก่าเนาะ
ว่อนแต่หม่องเก่าแต่ก็อยู่อยู่แต่ฟังแหมบ่ไปไกล
ไข่มันจ้ะมีไข่เปิดไข่
ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับ ตัวที่สอง กำลังยับแพร่หาหมอง นั่นขึ้นอยู่ไกลๆนี่แหละครับ จอเบียกจอเบียกครับผมนี่
ทางลัดอยู่ไม่ทางลัด
มันมีหมองอาศัยมันสิอยู่หั่นละ
จึงมันออกมาเนี่ยมันไฟปวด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 มาก
ซอแซดซอแซดออกมาติ
ครับ ตัวแกตัว
อย่าเข้าไปอยู่ในหลักเด้อ ปลาตองกายปลากาย หมาไกวเลี้ยงสันได้บ่บัดนี้เฮีย
ครับมาไว้ก่อน ลงไปจะไปมุดเบิ้ง มัน
มันบ่ไผให้เฮาเห็น
มันไปมุดอยู่นี่คือเที่ยวขึ้นบ่ได้ดอกแต่มันยังแหลนอยู่
อะไรบ่จนติ
มันอะไรมันบ่เจอ
ต้องให้มันเมีย
เดี๋ยวไปปีนแหออกซ้ำพุ่นแล้ว
ให้มันเมียก่อนเนาะ
ครับ
จอบปะตองกายได้ตัวเดียวนะครับผม มันขึ้นห่างๆบรรยากาศก็ร่มร่ม ปลามีหลายโผแต่มันบ่ค่อยขึ้น มันจะอยู่ไกลๆฟังครับผมพี่น้อง เนาะเสียงหยัง อยู่ไกลๆเนาะ เสียงปลา นี่แต่เสียง มันล่มคือว่าเนาะ มันล่มแห้งโพด โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณในหลายสวัสดีครับ